สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับม.แมว Channel นะคะ วันนี้ม.แมวจะพามาดูต้นทองอุไรค่ะ ต้นทองอุไรนะคะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ รูปทรงเป็นช่อสีเหลืองทองอร่ามนะคะ และทนแดดทนฝนได้ดีนะคะ ปลูกขึ้นได้ง่ายค่ะ ดอกจะออกทั้งปีนะคะ แต่ดอกจะร่วงง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปขี่รถชมเลยนะคะ ต้นทองอะไรนะคะ เชื่อกันว่าถ้าปลูกแล้วจะเสริมโชคชะตานะคะของผู้ที่ปลูกนะคะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงินทองร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ สมกับชื่อด่างทองอุไรนะคะ และอีกชื่อหนึ่งของทองอุไรก็คือดอกสร้อยทองนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็จะยังมีความเชื่อกันว่าทองอุไรจะเสริมวาสนาบารมีนะคะ ให้ผู้ปลูกนี้ได้มีเกียรติมีลาภยศสูงส่งอีกด้วยนะคะ และต้นทองอุไรยังสามารถใช้เป็นยารักษาโรคเบาหวาน และโรคที่เกี่ยวกับปัญหาทางเดินอาหารได้ค่ะ ค่ะ ตลอดสองข้างทางนะคะของถนนนะคะ ทางเข้าเมืองอยุธยานะคะ ก็จะมีต้นทองอุไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกกำลังเหลืองอร่ามเลยค่ะ การปลูกทองอุไรนะคะ จะเป็นพันไม้ที่ไม่ชอบน้ำขัง ควรปลูกในที่เป็นที่ดอนนะคะ หรือที่สูงไม่ควรมีน้ำขัง ดินเหมาะสำหรับการปลูกต้นทองอุไรก็คือดินร่วนนะคะ ซึ่งมีธาตุอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตนะคะ เราควรหมั่นใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อยู่เสมอเพื่อให้ดอกนั้นออกตลอดทั้งปีค่ะ และควรที่จะตัดแต่งกิ่งอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต้นทองอุไรจะขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและก็แตกตอนกิ่งนะคะ นอกจากนั้นทองอุไรจะเป็นพันไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ถึงจะออกดอกเยอะค่ะ ช่วงแดดออกจะบานสวยเหลืองอร่ามดังทองคำเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกที่หนึ่งนะคะ ดอกทองอุไรจะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้านิคมโรจนะนะคะ ทองอุไรจะสวยมากเลยค่ะ แต่ม.แมวมีความสามารถมากเลยนะคะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ถ่ายคลิปนะคะ ดอกทองอุไรมีสีเหลืองสดใสมีรูปลักษณะคล้ายระฆังนะคะ หรือแตรนะคะ ออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่งค่ะ ดอกดกมากนะคะ กลีบดอกติดกันเป็นรูปกรวยยาวนะคะ 3-4 เซนติเมตรค่ะ ปลายกลีบมี 5 กลีบ มีลักษณะกลมเป็นคลื่นนะคะ เล็กน้อยค่ะ กลีบเลี้ยงรูปกระดิ่งสีเหลือง แยกออก 5 แฉกนะคะ กลีบดอกปลายแยก 5 กลีบรับกันนะคะ เวลามีดอกดกและออกบานพร้อมกันทั้งต้นจะดูสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้คนขับจะสวยไปได้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าขับรถมือเดียวค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาดอกทองอุไรไปปลูกนะคะตำแหน่งที่ควรปลูกทองอุไรนะคะคือ เราต้องควรปลูกวันพุธค่ะวันมงคลของไม้พันธุ์นี้นะคะ เพราะมีดีมีเด่นในนามมงคลค่ะ ของดอกซึ่งจะเหลืองอร่ามนะคะทั้งทองคำตะกรานตานะคะควรให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ลงมือปลูกทองอุไรนะคะให้ได้พลังแห่งดวงชะตาที่ดีเยี่ยมนะคะ ควรจะปลูกทองอุไรไว้ทางทิศเหนือของบ้านนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆข้างทางนะคะข้างถนนนะคะ ตำบลสามเรือนนะคะต้นทองอุไรสวยงามอร่ามไปหมดเลยค่ะ เหมือนสีทองเลยนะคะสวยไม่แพ้ต่างประเทศเลยนะคะ เราอย่ามองข้ามไม้ มงคลของไทยเรานะคะเราต้องหามาปลูกนะคะ ถ้าปลูก หน้าบ้าน ก็ได้ปลูกหลังบ้านก็ได้นะคะ แต่ถ้าปลูกหน้าบ้านนะคะดอกมันจะร่วงไวนะคะเราถ้าขยันกวาดก็ปลูกเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะสวยงามมากเลย ค่ะ หลังจากที่เฮาเว้า ไทยมาโดนนะคะเจ็บกกลิ้นค่ะพี่น้องใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ก็เลยภาคอีสานค่ะทองอุไรนะคะควรปลูก นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะดอกสีเหลืองนะคะเหลืองทองอร่ามเลยค่ะ อันนี้คือขี่รถนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะถ่ายนะคะมือเดียวถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังนะคะสิย่างออกกำลังกายมาเส้นนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นถนนหลังบ้านค่ะ หลังหมู่บ้านอนันตนคร2นะคะ สีงามค่ะพี่น้องสองข้างทางเหลืองอร่ามไปเบิดเลยนะคะ มันก็จะลายตาในนิดนึงนะคะเพราะว่าขี่รถถ่ายคลิปนะคะ ถ้าขี่เร็วไปกว่านี้นะคะอาจจะบ่สวยนะคะ คนขับนะคะจะบ่สวยค่ะคลิปนะอาจจะยังอยู่ในโทรศัพท์นะคะ ฟันหน้าอาจสิบ่ยั่งนะคะถ้าขี่เร็วนะคะ ก็ต้องค่อยๆขี่นะคะเพื่อเอาภาพ มาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้ก็คือหลังหมู่บ้านม.แมวนะคะ ทางเข้าวัด กลางระกำนะคะวัดเกาะกลางระกำนะคะที่เขาจัดงานเห็ดตับเต่านะคะเขาจะปลูกต้นทองอุไรข้างถนนเต็มเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลราชธานีโรจนะนะคะทางเข้าหมู่บ้านนี้นะคะ มันจะสวยงามมากเลยค่ะ ตอนค่ำๆเนาะคนเขาก็สิพากันมาออกกำลังกายนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิวิ่งออกกำลังกายในถนนนี่นะคะ แล้วก็อ้อมออกไปอบต.สามเรือนพุ่นค่ะพี่น้อง ใส่ความสามารถนิดนึงนะคะ ในการ ถ่ายคลิปค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ติดอะไรเลยนะคะ มือถืออย่างเดียวค่ะ ถือโทรศัพท์ถ่ายค่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมานี่ข้อยก็สิบ่กล้าเว้าดอกค่ะพี่น้อง ว่าข้อยถ่ายคลิปอยู่ เขาสิสมน้ำหน้าข้อย สวยงามบ่คะ ถนนเข้าหมู่บ้าน รู้สึกว่าจะสะอาดสะอ้านนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยดอกไม้ข้างทางด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะคะ พามาขี่รถเลาะยามมื้อแลงนะคะ เบิ่งดอกทองอุไรนะคะ ข้างทางนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง